บทที่สิบสามอนัตตลักขณสุตังเอวาเมสุตังเอกังสมยังพระควาภารณสิยังวิหารติอิสิปัตเนมิขัทายเตตะลโขพระควาปจัวคีเยพิขูอามันเตสิรูปังพิกเวอนัตตาลูปังจหีทางพิกเวอัตตาอภาวิสณ์นยิทางรูปังอภาทายะสังวเตยะรภทาจารุเปเอวังเมรูปังหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติยะสมาจัโข พิกเวรูปังอนัตาตัสมารูปังอาภาทายาสังวัตตินาจาราปฏิโลเปเอวังเมรูปังโหตัวเอวังเมรูปังมาอาโหสิติเวทนาอนัตาเวทนาจหิทางพิกเวอัตาอาาวิสัตนาจิทางเวทนาอาภาทายาสังวัตเตยาราเพทาจวเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตัวเอวังเมเวทนามาอาโหสิติยัสมาจโคพิกเวเวทนาอนาตาตัสมาเวทนาอาพาทายาสังวัตตินาจาราปฏิเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตัวเอวังเมเวทนามาาโหสิติสัญญาอนัตาสัญญาจหิทางพิกเวอัตาอภาวิสั นายทังสัญญาอาพาธายะสังวัตเตยะรับเพทาจัดสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตัวเอวังเมสัญญามาอโหสิติยสมาจัโคพิกเวสัญญาณตาแตสมาสัญญาอาพาธายะสังวัตตตินจาราปฏิสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตัวเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขาราอนตาสังขาราจหิทังพิกเวอัตาอาภาวิสสะสังสูตรนายทังสังขาราอาพาธายะสังวัตเตยุงรับเพทาจัดสังขารเดสุเอวังเมสังขาราโหตัวเอวังเมสังขารามาอาเหสุนติยสมาจัโคพิกเว สังขารานตตาตสมาสังขาราอภาทายะสังวัตตินัจาราปฏิสังขารีโสเอวังเมสังขาราหโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทังพิกเวอัตตาอภาวิสานายิทังวิญญาณังอภาทายะสังวัตเตยะรพิธาจาวิญญาในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติยะสมาจะโขพิกเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอภาทายะสังวัตตินัจาราปฏิ วิญญาณนเมเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติตังกินมัญจะติถาพิฆเวรูปังนิจังวานิจังวาตีอนิจังพันเตยำปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยำปานานิจังทุกขังวิปริณามะธธรรมมังการังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมีเอโสเมอัตติโนเหตตังพันเตตังกินมัญญัติถาพิฆเวเวทนานิจาวาอนิจาวาติอนิจพันเตยมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปานานิจังทุกขัังงวิิปรณามมะธ การังนุตังสามนุปัสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสเมเอโสเมอัตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาถะพิกเวสัญญานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปาริณามะธมังการังนุตังสามนุปัสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสเมเอโสเมอัตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาถะพิกเวสังขารานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยำปนานิจังทุกขังวิ ang ang ang, ปริณามะธธรรมังการังนุตังสัมโนปสิตุงเอตังมา om, มาเอโสหามัสเมีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมัญญะถะพิคเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจงังพันเ am, ang, ตนเ am, นเย์มำปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขงังพันเตย์มำปนานิจงังทุกขงังวิปริณามะธธรรมังการังนุตังสัมโนปสิตุงเอตังมามาเอโสหามัสเมีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัดสมาติหะ พิฆเวยังกินจิรูปังอาทิตานาคต์ตาปจุปันนังอัจฉตังวาพาหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปนิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามาสมีณเมโสอัตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัพพังยากจิเวทนาอาทิตานาคต์ตาปจุปันนงอัจฉตาวาพาหิทาวา โอลาลิกาวาสุคุมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาในตังมะาะในโสหามสเมนาเมโสอัตาติเอวะเมตังยถาปูตังสัมมัปปัญญายะทัทธพังยากาจิสัญญาติตานาคัตตปัจจุปนาอัจฉตาวาพาหิทาวาโอลาลิกาวาสุคุมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาสัญญาในตางม้าะ้าในโสหามสมมนาเมโสอัตาติเอวะเมตังยถาปูตังสัมมัปปัญญายะทัทธพัง เยเกจิสังขาราอติตานาคต่ปัจจุปนาอัชตาวาพาหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวาเยทุเลสันติเกวาสเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมนะเมโสอัตติเอวาเมตังยัถาภูตังสัมมัตปัญญะทัทธพังยังกินจิวิญญาณังอติตานาคต่ปัจจุปนังอัชตังวาพาหิทาวาโอลาลิกังวา สุขุมังวาหินังวาปนิตังวายันทุเลสันติเกวาสะพังวิญญาณังเนตังมะมาเนโสหามัสมมตนาเมโสอัตตาติเอวามตังยถาปูตังสมัปบัญยะยะทัทะพังเอวังปัสสังพิฆเวสุตวาอริยสาวโกลูปัสเมิงปิณิพินติเวทนายปินิพินติสัญญาญาปินิพินติสังขารเรสุปินิพินติวิญญาณสเมิงปิณิพินตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสเมิงวิมุตตมิติยานังโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมมาจารยัง กตังการณียังนาปรังอิทธาตายาติปชานาติติอิธมโวจะภควาอัตามนาปัญจาวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยาการณสมิงพัญญามาเนปัญจาวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิตทานิวิมุตจ,จิงสูติบทที่14มหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนะสัตทิงปัญจะมตเตหิภิกุสเตหิสเเหวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกาทาตุหิเท <c oughs> <c oughs> วตาเยภูเยนะสันนิปฏิตาหุนติภควันตังทัศนัยะพิกุสังคัญจะ อตตโขจัดตุนังสุทธาวาสิกายิการนางเทวนางเอตะทะโหสิอโฮโฮสะยังโขพระวารสเกสุวิหาราติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิขูสังคคเคณสัสติงปัญจามาเตหิพิขูสเตหิสเพเหว,วะอาราหารันเตหิทาสาหิจาโรกาธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตังทัศนายะพิขูสังขันจาย,ยันนุณะมายัมปิเยนะพระกวเตนุปสังกามยามะอุปสังกาม,มิตวะพระวโตสันติเกปเจกขถาภาเสยามาติ อาตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะพระวาุปุริโสสัมมินชิตังวาภาหังปาาเรยะปาาริตังวาภาหังสัมมินเชยะเอวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตาลหิตาพระควโตปุระโตปัตุลหังสุอัตโขตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวัตนสมิงเทวกายาสมาคตาอคาาตามหาอีมังธรรมมะสัมยังทักขิตาเยะอาปาร,ราชิตะสังคันติอัตโคอ,อปาร,ราเทวตาพระกวโตวสันติเกอีมังคาถังอาภาสิตัดละพิกวโสมาทาหังสสจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวเนตานิะเหตวาอินทริยานิลขันติพันธิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเขตวาขีลังเขตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจามเม,มชาเตจารันติสุทาว,วิมาราจขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรานาังคาตาเสนเตขามิสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะลิปูเลสันติติอัตโขภควาภิขูอามันเตศีเยภูเยนะพิกเวทัสสุโลกทัต ตูสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติทถากตังทัศนายะพิขูสังคันจะเยปิเตพิกเวอเหสุงอธิตามัทธนงังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานางังเอตัปปรมายวะเทวเทวตาสันนิปฏิตาเหสุงเสยยถาปิไมหงังเอตาะหิเยปิเตพิกเวอภวิสันติ อนาคตามัทนานังอราหารันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานังเอตัประม,มะายวเทวตาสันนิปฏิตาภาวิสันติเสยถาปิไมหังเอตารหิอาจิกิตสามิพิกเวเทวเทวกายนานังนามานิกิตายิสามิพิกเวเทวกายนานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายนานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมณสิกโรธาภาษิตสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิขูพ,ขพขระควโตปัจจัตโสสูงพระควาเอตาเทวจอชา สีโลกะมนุกัสสามิยถาภูมิมาตทัสสิตาเย ê, สิตาคิริพพรังปะหิตตาสมาหิตาปูถุสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทธาวิปัสสันนมณะมะนาวิลาภพ,พิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวะัตเวตโตอมันตยิสถาสาวเกศา,สาสเสนระเตเท,ทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะอัตตปมมะกรุงสุตวาพุทธสะสาสนังเตสัมปะตุระหุยานังอมนุสานะทัศนังอเปเกสัตตะมัทขุงสหัสสังอาทะสัตตาริงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานมัทสงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสภาพุชะอหุงตันจะสพังอภินยยะวะวะกิตวันณะจักุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกยะอภิกันตาเตวิชานาทะ พิกาโวเยโวหังกิตายิสามิขีลาหิอนุปุปภโสสตาสหัสสาวะยาขาภูมากาปิลาวัตวาอิทิมาโตชุติมาโตวันวัตโตยัสสินโนมธัมมนาภิกกรมุงภิกขุนังสมิติงวันังชะสหัสสาวเหมวตายาขานานัตตะวันิโนทิมาโตชุติมาโตวันวัตโตยัสสินโนมธัมมนาภิกกรมุงภิกขุนังสมิติงวันังสาตาขีลาติสหัสสาวะยาขานานัตตะวันิโนทิมาโตชุติมาโตวันวัตโตยัสสินโนมธัมมนาภิกกรมุงภิกขุนังสมิติงวันังอิเจเตโซลัสสหัสสาวะยาขานานัตตะวันิโน อิธิมาโตชุติมาโตวานนวัโตยัสสินุโมทัมนาอภิกกรรมุงพิขุนังสมิติงว่นังเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตะวนิโนอิธิมาโตชุติมาโตวานนวัโตยัสสินุโมทัมนาอภิกกรรมุงพิขุนังสมิติงว่นังกุมพิโลราชาคหะีโกเวปูรัสานิเวสนางพิโยนังสตาสหัสสังยะขานังไปยิรูปัสติกุมพิโลราชาคหะีโกโสปัสตสมิติงว่นังปุริมัญจะทิสังราชาทตารโถปัสสาสติคันธภนังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตสะพาโว อินทนามามหาภรยที่มันโตชุติมันตวนาวัโตยศสิโนมทธรมนาภิกมุพิขุนังสมิติงวนางทักิญจาริสังราชวิรุณโตตัดภาษาสติคุมพันธนังอธิปติมหาราชาญาสศิโสปุตตปิตัะพะวินทนามามหาภราอิมัโตชุติมันโวนาวัตยศินมุธรรมนาภิกมุพิขุนังสมิติวานาง ปัจจิมันจัติส lawyer, ังราชาวิรูปโกปัสสาสตินาคณังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพาหะโวอินทานามามหาภรัยที่มตจุติมันโติวันวับมตยาสสิโนโมทัมนาอภิกรรมมุงพิขุนังสมิติงวนังอุตตรันจัติสังราชากูวิโรตัดภาษาสติยาขานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพาหะโวอินทานามามหาภรัยที่มตจุติมันโติวันวับมตยาสสิโนโมทัมนาอภิกรรมมุงพิขุนังสมิติงวนังปุริมาติสังทัตตาระโถ ทักิเน,นะวิรุณหะโกปัจชิเมนะวิรุปโคปกุเวโรอุตตารังทิสังจัตโตโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัทธันระามานาอัตถังสุวเนกาิิละวัทเวเตสังมายาวิโนโทาสาอาคูวันจานิกาสถา มายากูเตนทุเวเตนทุจะวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามะเสรษฐจะกินนุมันทุนีมันทุจะปานนาโธโอปะมโยจะเทวสูโตจะมาตริจิตาเสนจะคันทพโโรราชาชนโสโพอาคูปัญจะสิโขเจวติมพารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชนโันทัาสหราชุพิโมธมนาอภิการมุมภีคูน่งสมิติงว่านางอัฐคูนาภาษานาคาเวสาราสหัตจกา กามพระลัตตตาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตารถาจาาคูนาคายัสสิโนเอาราวันโนมหานาโคโสปคัสสมิติงวันังเยนาคาราเชสหาสาหารันติที่พาธิชาปกูวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนะมัชชะปตาจิตตราสุปนาอิติเตสะนามัง นามังอภยันตธานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมมะมะกาสีพุทโธสันหิวจจหิอุปาวะหยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกัางสูพุทธังชิตาวชิละหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสาวัสเศติอิทิมโตชุดอิทิมโตยัสสิโนกระกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคาสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนมุจิสหะ สัตัญจะพรริปุตตนังสพเพเวโรจะนามกาถันในหิตวาพะดินงเสนังลาหุพัธมุปาขมุงสามโยธานิพัทันเตภิขุนังสามิติงวนังอาโปจเทวาปัทวีจเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวโสโมจายาสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวยะสสินโนทเสติทศถากายาสเพนานัตตะวันนี้ในที่มติชุดมติวนาวมตวยะสสินโนมธมนาภิกามุงภิขุนังสามิติงวนัง เวนทูจัเทวาสหริจะสมาจัตธุเวยามาจันทัสูปนิสาเทวาจันทามาคูปุลักกิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุลักกิตานักขตานิปุลักกิตาวาคูมันทวราหกาวสูนังวาสวเสธโศสักูปาครปุรินทโททัศเสตทัศสาธากายาสาเพนานัตตะวันิโนอิทิมาโตชุติมาโตวันนวโตยะสสสินุมตธัมมนาอภิกรรมมุงพิขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาฉละมคิสิคาริวะ อะลิทกาจารุชาจะอุมาปุภะนิภาสินวรุณาสหาธรรมาจะอัจจุตตาจาอเนชกาสูเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสินทัศเสเตทศดา,ากายาสาเพนานัตตะวันนิโนทิมาโตชุติมาโตวันอมโต,ตยัส,สินมุธามานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงว่านางสามนามหาสามนามนุษามนุษสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมนุปทุสิกาทาคูหารโยเทวาย จะโลหิตตวาซิโนโปาลขามหาปาราคาอาคูเทวายะสาสิโนทเสเติสสาธากายาสะาเพน,านาันนะตวันนโ้นูิึดมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสินโนมุทัมนาภิกามูภกขุนังสมิติงว่านางสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหะโอทาตาัญญาปาโมุขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาละคาชามิสกาจายัสสินโนทันายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติท่าเสตทะสาถากายาสาเพนนานตตะวานิโนอิทิมาโตชุติมาโตวันนัวันโตยัสสินโนมุทัมนาภิกามูภีขุนังสมิติงว่านางเขมิยาตุสิตายามากันทกาจายัสสินโนสัมพิตรกา รามาเสถาโชตินามาจารสวานิม,มานะราติโนอาคูอถา,าคูปารนิมิตาทัศเ,เตเตทศาาธากายาสะเพนันาตตะวณิโนทิมาตุติมาตวนวนันโตยัสสินโมทามานาอภิกรรมุงพีขุนังสัม,มิติงวะนงางสัเตเตเตเทวานิกายาสะเพนันาตตะวนิโนนา,นามันวะเยนะอาคันฉงเยจันเยสัทิสาสหาปะปวุทธะชาติมักขีลังโอคาตินะมะนาสาวัง ท่าเขโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมาประมะโตจักปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโจสจักโสปะคัสสมิติงวะนางสหสพัมมาโรโอกานังมหาพรหมติติทติอุปะป,ะปันโนชุติมโตพิสมากโยยาสาัสสิโสทัสเศราศรอิสราอาคูปัจเจกะวะสวัตติโนปเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมเกมรารเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสะ มันที่ยังเอธาคันหธาพันธะลาคนะพันธาบุตโวสัมันตาปาริวาเรถะมาโวมุจิทะโกจินางอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนัางอเปสยิปานินาตาละมาหัจะาสลาัางัตตะวนะเพละระวังจะถาปาวุตโกเมโคทานายันโตสาวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโตอศัศยังวเสตันจะสพังอภิญญายะวะวิกตะวนะจักุมา ตาโตอมันตยิกสถาสาวเคศาสเนแลเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชาณธาพิกโวเตจอตัตาปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตาลาเคหิตป,ปกมุงเนสังโลมปิอินชยุงสพเพวิสพเพวิชิตสังขามาพยาติตายะสัสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชชเนสุตาติ